สวัสดีครับเอกรถบ้านนะครับวันนี้มาพบกับโตโยต้าออนิวยาลิสนะครับปี2018.19นะครับตัวนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะครับโฉมรางฟ้านะครับถุงลมนิรภัยสี่ใบนะครับเลขไม้น้อยมากนะครับ25,000กโลนะครับราคาจะอยู่ที่459,000นะครับโปรโมชั่นออกรถวันนี้ใช้เงินออกรถ5,000บาทเนาะใครสนใจนี่รีบมาดูเลยนะครับ หนึ่งในร้อยนะครับสภาพนี้รถจะอยู่ที่หลังสถานีตำรวจโพกางนะครับพิมพ์ใน Google Map นะครับว่าเอกรถบ้านเนาะเอกรถบ้านอนาณาจักรรถบ้านก็จะเจอครับมาถึงตัวรถได้เลยมาชมคันดีได้ด้วยแต่ผมมั่นใจว่าถ้าคันดีใครมาดูนี่รับรองไม่ผิดหวังครับ <c oughs> คนซื้อนะครับจะต้องมีหน้าที่การงานที่ตรวจสอบได้นะครับรายได้ต้องเป็นสองเท่าของค่างวดเนาะ ค่จาจ่ายออกรถก็จะห้าพันบาทนะครับธนาคารที่สามารถจัดได้นี่เยอะแยะเลยขอให้คนซื้อตอบตรงตามเงื่อนไขนะครับธนาคารเขาจัดให้เราได้เลยรับประกันหลังการขายให้สามเดือนนะครับรถมีปัญหาอะไรซ่อมฟรีนะครับภายใน,นจะเป็นเบาะหนังสีดำเนาะเครื่องเล่ะเป็นของโตโยต้านะครับโปรโมชั่นวันนี้ สามารถเลือกรอมแม็กได้นะครับเรามีเลือกทั้งหมด8ลายถ้าไม่ชอบลายนี้เนาะเราสามารถเลือกลายที่จะใส่ได้เลขทะเบียนจะไม่ใช่เลขนี้นะครับเลขทะเบียนจะเป็นเลขของจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะเราทําการซื้อขายกันที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะสวยๆนะครับรถไม่ขยับติดต่อสอบถามนะครับได้ที่เบอร์087นะครับ3772225นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเลขใหม่ที่สองหมื่นห้าพันเฮ้ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับสวยสวยกิบกิบทงลมนี้นะไพยสี่ใบนะครับ เบาะหนังแท้นะครับเรื่องของความสะอาดตีไม่ต้องพูดถึงครับเลขกใหม่ที่สอง0มืนเก้าพันกิโล ห้องเครื่องสวยๆนะครับน็อตไม่ขยับเนาะโฉมนี้ใครหาอยู่รีบเลยนะครับเรามีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับก่อนนำรถออกไปใช้งานเนาะอย่าลืมนะครับสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดนะครับสามเจ็ดเจ็ดสองสองสองห้านะครับเอกโคลาดรถบ้านเมือสองนะครับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ